น้องผู้หญิงออกเลย น้องผู้หญิงออก
ทำไมพี่ต้องทำแบบนี้
สองคน
ผมประชาชนไม่ฟัง ผมโดนจับ
ประชาชนมือเปล่าครับใส่แว่นหนึ่งคนโดนไปเรียบร้อยแล้วนะครับโดนลากขึ้นต้องขังรถไปแล้วนะครับผมเห็นไม่แน่ใจว่าเป็นคนแรกที่โดนจับเข้ารถควบคุมผู้ต้องหาวันนี้หรือเปล่านะครับไม่แน่ใจนะครับไปแล้วหนึ่งคนนะครับ น่าจะเป็นคนแรกนะครับที่
แจ้งกำลังคส200ที่มีโล่กำลังครับให้เดินไปพบ ท่านผู้การกองพัน6ที่บริเวณด้านหน้าแนวนะครับเวลานี้ครับ
คือเส้นนี้มาจากสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับก็จะเป็นมีรถสองสามคันอย่างที่ท่านผู้ชมเห็น แล้วก็ตชด.แปลว่าเป็นเจ้าหน้าที่เป็นตำรวจตระเวนชายแดนนะครับ นิ่งไว้นิ่งไว้ก่อน นิ่งไว้ก่อน ฉีดน้ำมานะครับแล้วก็ผลักดันมาทีละ5 เมตร10 เมตร ก็เป็นน้ำยาผสมสารเคมีบางอย่างครับ ช้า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  ครับท่านผู้ชมสถานการณ์ตอนนี้ก็คือบริเวณ BTS สยามนะครับที่มาจาก ถ้าเดินทางมาเส้นทางนี้เข้าสู่แยกปทุมวันนะครับก็จะเป็นมาจากสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
แต่เรากำลังเห็นตำรวจนะครับหลายคนนะครับ นะครับรุมผู้ชุมนุมอยู่อย่างแน่นอนผมเห็นข้างหน้านะครับข้างหน้าเป็น นักศึกษาหรือผู้ชุมนุมนะครับซึ่งทั้งหมดมีแต่มือเปล่านะครับใส่เสื้อยืดนะครับแล้วก็น่าจะเป็นเด็กวัยรุ่นนะครับยังชู3นิ้วด้วยความกล้าหาญอยู่นะครับทั้งหมดยังชู3นิ้วด้วยความกล้าหาญอยู่นะครับต่อให้เขารู้ว่าเขากำลังจะถูกจับกุมเพียงเพราะว่าเขาชู3นิ้วแล้วเรียกร้องประชาธิปไตยทั้งหมดยังชู3นิ้วด้วยความกล้าหาญไม่มีความ หวาดกลัวอะไรนะครับ ตำรวจตะโกนกึกก้องนะครับน่าจะหลักร้อยคนแล้วมีอุปกรณ์ป้องกันตัวเองครบมือนะครับ ส่งเสียงกระบองตีกระบองนะครับพยายามจะบุกเข้าไปนะครับ จับผู้ชุมนุมนะครับซึ่งเป็นเพียงเด็กวัยรุ่นนะครับนักศึกษาและนักเรียนที่ไม่มีอะไรอยู่ในมือนอกจากเสื้อกันฝนนะครับ